ເບິ່ງສະພາບແມ່ຄ້າ ເບິ່ງຜົມ ເບິ່ງຜົມ เหมือนงู เหมือนงู แต่สภาพแบบนี้นะ ตอนแลงจะไปส่งชาให้ลูกค้า เป็นลูกค้าประจำ นี่ให้เบิ่ง ลูกค้าประจำเขาจะเทค เอ้ย เขาจะทักแบบนี้นะ เขาจะทักแบบนี้ แต่จ่ายนะ จ่าย แต่ว่าจะทักแบบนี้ เดี๋ยวตอนแลงแม่ค้าจะไปส่งให้ แล้วก็อย่าตกใจแม่ค้าก็แล้วกันนะ ปกติแม่ค้าก็จะไปส่งแบบสวยๆ หน่อย แต่วันนี้เหมือนงู โอเคปะ <laughs> เดี๋ยวจะ ຂະໜົມອີ່ຫຍັງວະ ຫຼືອີ່ຫຍັງວະ ເຂົາເອີ້ນອີ່ຫຍັງວະ ที่มันเป็นที่เฮาพันอะ เอาเฟอร์แบบใหญ่ๆ อะ พันๆ แล้วก็จ้ำน้ำจิ้มถั่ว ที่ข้างในมันมีผัก มีหมูยอ มีຊີ້ນໝູ หมูบดอะ โอเคบ่ พันๆๆ แล้วก็จิ้ม ຂອງມັກເລີຍນະ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າເອີ້ນອີ່ຫຍັງ. <laughs> ໂອ້ຍ ແມ່ຄ້ານີ້ກໍໄດ້ ແມ່ຄ້ານີ້ກໍໄດ້ ເຂົາອຸດໜູນຊາຊ່ອຍ ຍັງລູກຄ້າຍັງຈະໄປເອົາຂອງກອກຂອງກິນໃຫ້ກິນອີກເນາະ. ຢ່າຕົກໃຈແມ່ຄ້າກໍແລ້ວກັນນະ ຢ່າປົບແມ່ຄ້າກໍແລ້ວກັນ. ກໍບໍ່ມີວຽກອີ່ຫຍັງເລີຍຕອນເນີ້ຍ ກໍຄືວ່າງໆຢູ່ ກໍເບິ່ງຜົມພຳ ຫຼິ້ນໄປໝົດ. ຢາງອັນນີ້ກໍຄືບໍ່ໄດ້ແມ່ນຢາງມັດຜົມເດ້ ຢາງທີ່ເຂົາມັດອັນຖົງກັບຂ້າວ ໂອເຄບໍ່? <laughs> สารพัดสารเพ ก็จับได้เท่านี้ โอเคบ่ แล้วก็นี่ ชาสาวน้อยแจ่มจันทร์ก็อันนี้ ช่วยเรื่องภายในผู้หญิงเรา ให้รอบเดือนมาปกติ มาวันไหนจะมาวันนั้น บ่ปวดท้องน้อย บ่เจ็บท้องน้อยเวลาเป็นรอบเดือน แล้วก็น้องสาวผิด น้องสาวกับน้องสาวไม่มีกลิ่น โอเคไหม แล้วก็ดีลงขาว ดีลงขาว ผู้ชายกินได้นะ มันจะช่วยให้มีอารมณ์ <laughs> แค่เนี้ย บอกแค่เนี้ย ความลับ ความลับเปิดเผยไม่ได้ แล้วก็ลิปสติก โอ้ย ลูกค้าคนนี้คืออุดหนุนของแม่ค้าทุกอย่างเลย แล้วก็ที่ซ้ำๆ ทุกวี่ทุกวัน ก็แม่น บ่แม่น กินหมดแล้วก็ซ้ำๆ ก็คือชาสาวน้อยแจ่มจันทร์ แล้วก็ตอนนี้แม่ค้ามีลูกค้าประจำแล้วเนาะ หมดแล้วเขาก็จะกลับมาซื้อกับแม่ค้าอีก อะไรอย่างงี้ อะไรประมาณเนี้ย ก็น่าจะเป็นแบบเนาะ ลูกค้าก็เหมือนเราอะ เราสั่งที่ไหนเราก็ชอบแบบสั่งกับคนนั้น เพราะว่าเราเชื่อใจ แล้วก็ แล้วก็แม่ค้าก็ชอบส่งเร็วอะไรเนี่ย โอเคไหม ส่งเร็วทันใจ ทำแบบนี้น่ารักกว่า ทำแบบนี้น่ารักกว่า ทำแบบนี้นะ ทำยังไงก็ทำเถอะแม่ค้า แล้วแต่เธอ <laughs> อายุปูนนี้เรายังเหมือนเด็กน้อยนะจ๊ะ ก็คือไม่รู้เมื่อไหร่จะโตใช่ไหม ເຖົ້າແຕ່ແຂ້ວແອວໜຸ່ມ <laughs> ແອວຍັງໜຸ່ມ. ເອົາໄປຕຳ ໄປຕຳ ໄປຕຳ ໄປຕຳເລີຍ. ໂອ້ຍ แม่ค้าก็พูดเยอะ อันนี้วิตามินผม ผมไม่ร่วงเนาะ ช่วยให้แบบ เห็นบ่ ถ้าผมซีฟูเนี่ยก็คือใช้ได้เลย มันจะเรียบแบบนี้ แล้วก็ ຜົມບໍ່ແຕກປາຍ ຜົມແບບແຫ້ງ ทำสอกทำสี เอาตัวเนี้ย วิตามินบำรุงผมเลย อันเนี้ย 3 ปีแล้วนะ ที่เขาขายกันมา ບໍ່ແຜ່ວ ບໍ່แผ่ว ບໍ່ແມ່ນສິນຄ້າກະແສພ້ອມ ลูกค้าที่เอาไปใช้แล้วก็กลับมาซื้อซ้ำ ก็คือมันหอม มันหอมแบบ โอ้โห ฟีลแบบดูดี ดูดีขนาด เหมือนแบบเฮาเข้าในห้างแม่นบ่ ผ่านน้ำหอม น้ำหอมอะ โอ้โห แบบนั้นแหละ ผมของเฮาเนี่ยหอมๆ ถ้ามีแฟนซื้อให้แฟนนะ จะได้แบบดมแฟนทั้งวี่ทั้งวัน โอเคไหม หอมอะ หัวหอมอะ เฮ็ดยังไงอะ ก็ต้องหอมสิ ไปตำกัน แล้วก็มาสคาร่าปัดคิ้ว อันเนี้ยแม่ค้าปัดน้ำตาลเข้มน่ะ น้ำตาลเข้มน่ะ เป็นเส้นอย่างนี้น่ะ โอเคไหม เป็นเส้นอย่างนี้น่ะ ผู้หญิงผู้ชายปัดได้เลย บายบาย ไปก่อนละ อันนี้ก็ง่วงนอน เมื่อคืนเนี่ยกินกาแฟ ไม่ใช่ เมื่อวานกินกาแฟเอสเปรสโซ่ แล้วเมื่อคืนไม่นอนจนตี 3 ดูตาซื่อ ดู จะร่วงอะนะคะ จะร่วง ส่งลมเซ็งเลง ขอบคุณ ຂອບໃຈເດີທີ່ຄອມເມັນໃຫ້ເອື້ອຍຕະຫຼອດເວລາ ຕະຫຼອດເວລາວ່າຊັ້ນ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ດົນໆໜ້ອຍໜຶ່ງກະໂອເຄ ຖ້າເຫັນເອື້ອຍກໍຄືຄອມເມັນ <laughs> ຖ້າບໍ່ເຫັນກໍຄືບໍ່ຄອມເມັນ ປະມານນັ້ນແຫຼະ. ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ໄປກ່ອນ ໄປກ່ອນ.